ท่านนะฮะก็ไม่รู้ว่าหายไปนานกี่เดือนนะฮะคลิปล่าสุดก็ลงไปไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่ ลงสุ่มกระบองนะครับกระบอง part 2นะคลิปนี้ก็เป็นวันที่1กันยานะกาโร่เข้ามาใหม่ๆหมาดๆเลยนะนี่กาโร่ SSR บวกนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้แต่ก็พยายามเล่นเก็บไปเรื่อยๆวันนี้ไม่มีอะไรเยอะครับจะมาสุ่มกาโร่นะ เดี๋ยวจะลองดูนะวันนี้เตรียมตั๋วอยู่434ใบนะครับ ก็จะสุ่มลองดูนะร่างหนึ่งผมไม่มีนะครับร่างหนึ่งไม่มีเลยนะครับสำหรับกาโร่นะครับวันนี้ดวงล้วนๆนะฮะดวงล้วนๆ
何それ、くだらないな。
ก็อยากจะรู้ว่าดวงอย่างกูเนี่ยแม่งมันจะออกก่อน180ปะวะทั้งร่างหนึ่งทั้งลูกแก้วไม่รอช้านะจะสุ่มแบบว่า กดข้ามอนิเมะนะครับ180ใบนะครับผมถ้าได้ก่อนนะครับได้ลูกแก้วประมาณกี่ลูกเนี่ย ตอนนี้มีลูกแก้วอยู่ประมาณเดี๋ยว ฮีโร่มีหินอันเดียวมีหินอันเดียวนะครับลูกแก้วไม่มีครับต้องการหิน3ชิ้นแล้วก็ลูกแก้ว1อ่ะลุยกันเลยครับ10ใบแรกครับจัดมาเฮ้ยฮึบฮึบฮึบโอ้โห SR มาครับผมยังไม่ได้อะไรครับ10ใบต่อไปนะใบที่20 20ใบครับผม20ใบเบาๆครับผมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ20ใบ30ใบครับผม30ใบยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น คมบุอีกแล้วนะครับผม40ใบ40ใบนะครับ40ต้องมาดิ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  มันจะการันตีที่80ใบนะถ้าเป็นพวกหินปลุกตื่นหรือว่าลูกแก้วแล้วแต่ดวง40แล้วชนะโอเค50โอเคฮึบฮึบต้องมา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 ฮึบเรียบร้อยครับผมฉันยังต้องเรียนพิเศษอีกจักรพรรดิเด็กชั่วครับ
あれ、また1位の人来てないんだ。
ได้ ตัวแรกหลุดเลทว่ะกี่ใบแล้ววะ50โอเค60ใบ ฮึบฮึบฮึบ นี่ใครวะเนี่ย60ใบ กาโร่ชัวร์ครับมาเลยครับร่างหนึ่ง
終わりだ。やるね、この大予言ってのは。
ไม่หลุดเลทป่ะเหลือหินกับลูกแก้วครับผม ตามมาหินกับลูกแก้วใช่ไหม60ใบ70ใบครับผม70ใบครับผมมาแล้วครับนี่ลูกแก้วมาโอเคสวยขาดแค่หินอีก2ลูกเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนเดี๋ยวผมขอไปดูก่อน ขาดแค่หินอีกแค่ ผมสุ่มอีกแค่5ครั้ง5ครั้งคือจบเลย5ครั้งคือจบเลยนะครับ อีก5ครั้งครับผมครั้งที่1ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่2ครับผมครั้งที่2ยังครั้งที่2ครั้งที่3หินมาก่อนก็ได้นะครั้งที่3มาครับ ครั้งที่3มาครับ ไม่มาครั้งที่4ครั้งที่4เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบมาดิครั้งที่5จบครับผมจบครับผม ภายใน120ใบครับกาโร่มาครับ คิดอยากจะต่อสู้กับปีศาจกาโร่ร่างแรกของมาอีกแล้ว
終わりだ。やるね、この大予言ってのは。
โอ้โหไม่หลุดเลทไม่หลุดเลทเอาว่ะเฮ้ยโอ้ยไม่ใช่ โอเคเรียบร้อยครับผมเราหมดตั๋วไปแค่ เดี๋ยว เราหมดไปแค่ เดี๋ยวนะมันครบยังวะ แป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนยังไม่ครบเว้ยยังไม่ครบเลยอีกเหลืออีกอันนึง นึกว่าจะดวงดีอ่ะยังไม่ครบ120 130เฮ้ยเรียบร้อยครับ130ใบครับผม จบที่130ใบครับสำหรับกาโร่ SSR บวกครับผมจบที่130ใบครบนะถือว่าดวงดีนะคลิปนี้
何それ、くだらないな。
ไหนเอ่ยกาโร่ลูกพ่อ
ああ、
เอาร่างหนึ่งเข้าทีมก่อนนะฮะหมกพลังไว้อยู่ กาโร่กาโร่นี่เรียบร้อยครับกาโร่ ทีนี้
何それ、くだら
ขึ้นมาปลุกตื่นครับผมเตรียมพร้อมกาโร่ครับผมเปิดใช้ครับผม
ああ、期待してるぜ。化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
เปิดใช้ เปิดใช้โอ้โหพลังขึ้นมา 8,000 8,000 นี่ 8,000 8,000 เปิดใช้ครับผม จังหวะนี้กาโร่ทะยานสู่ SSR บวก ปึ๊บรวมพลัง ไอ้โคตรเท่เลย สวยครับผมสุดขีดกาโร่ครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับ skill สุดยอดสวยครับผมสวยสวยสวย เรียบร้อยครับ เรามี SSR บวกแล้วไหนเอ่ยน่าจะอยู่ท้ายสุดเลยนะนี
それまで調子に乗らせてもらうぜ。
่ อย่างนี้ต้อง up 3 ดาว
やるね、この大。
ไม่มีอะไรเลยครับต้องปั้นอีกเยอะเลย ต้องปั้นกาโร่อีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเอามา400เพชร โอเค เอามาเข้าฝึกพิเศษ
あ、期待してるぜ。
โอเค ก็โอ้ตี400,000โอเคน่าจะใกล้เคียง เดี๋ยวเข้าทีมหลักเลยแล้วกัน
何それ。
ชึบ กาโร่อยู่ตรงนี้ เรียบร้อยนี่คือทีมหลักของผมนะครับพลังอยู่ที่21ล้านนะครับน่าจะได้พุ่งไป22ล้านเร็วๆนี้นะ ซึ่ง เป็นสายฟรีนะครับนี่โบนัสเติมเงินไม่เคยเติมนะครับ สายฟรีก็อยู่ได้นะยุคนี้สายฟรีก็อยู่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปรีวิวจะเอาไว้ทีหลังนะเดี๋ยวไปเล่น real time ให้ดูกันสักตาดีกว่า โอเค เอามาเล่นให้ดูสักตาหนึ่งนะครับ เดียวไทม์ เดี๋ยวหมกไว้ก่อนหมกไว้ก่อน ไม่เอาให้ดูหรอก เอ๊ขาดตัวไหนอีกวะ โซนิกอ๋อเขาให้เล่นโซนิกแล้วแต่ อะไรดีวะ ฟูบุกิก็แล้วกัน มาครับทีมเขาก็มีกาโร่เช่นเดียวกันครับผม เอาวะเอาวะมาครับ มา เดี๋ยวจะให้ เปิดอันติอยู่แค่3ตัวก็พอเพราะเขาไม่ใช่ใช้เขาไม่ได้ใช้คอของ เบลที่ตกไปเลยนะครับตอนนี้ แต่เขามีกีกี้รับ damage ก็น่าจะพอยื้อได้อยู่สัก โอเค ปากุสันสับมาหาย เรียบร้อยครับติดโล่แล้วกาโร่ขวดมาติดคีโร่ออกเลยโอ้โห
終わりだ。くたばれ。
เอาเรื่องเอาเรื่อง ธรรมดาไปครับยูแมน ไล่ตีครับชิบะไล่ตี ชิบะอันติ
僕塾あるから帰っていいかな。
หายแน่นอนครับตอนนี้กีกี้หายปึ้มมาเรียบร้อยเหลือตัวเดียว
終わりだ。
ตัวจบ
くたばれ。
หลอดเลือดเราเยอะนะครับอันติเข้าไป100,000นะครับมีไม่ย่อท้อครับผมตอนนี้ ฟูบุกิ วะ ชิบะไล่ตี มาครับกาโร่ทำอะไรตีธรรมดาครับกาโร่ไม่มีไฟชาร์จครับโดนด้วงอันติไป 101,000ดวง เปิดด้วยดวงครับจังหวะนี้ เรียบร้อยหายแน่นอนเรียบร้อยครับ เรียบร้อยถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวคลิปรีวิวกาโร่เดี๋ยวเอามาอีกทีหลังขอตัวไปปั้นมันก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็โอ้ถือว่าโชคดีนะฮะสุดๆนะฮะหมดไปกี่ใบนะ130นะฮะสบายมาก บ๊ายบายจุบุย